ที่มันแคบ จะค่อนข้างแบบหาที่นั่งยากมาก
แน่น ๆ เลยค่ะ
คนเยอะรอคิวนานนิดนึง
อ่าลูกค้าเยอะมากค่ะ
ล้นเลยเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงปัญหาที่เรารอคนเยอะหรือว่าคนล้นขนาดนี้เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาแล้ว เพราะว่าเราไปปรับพื้นที่ให้มันใหญ่ขึ้นไปที่ตึก Exchange นั่นเอง
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึกใหม่นะครับ เป็นคลินิกใหม่ที่เรากำลังก่อสร้างอยู่บนตึก Exchange ชั้น 3 เหมาทั้งฟลอร์เลยฮะประมาณ 2,000 ตารางเมตร ตอนนี้อัปเดตอยู่ที่ประมาณสักราวๆ70%นะใกล้เสร็จแล้วนะฮะอ่า
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วก็ได้เจอกันที่นี่แล้วนะคะ
ใช่ครับเราพร้อมที่จะให้บริการที่ใหม่
เดี๋ยววันนี้หมอพาทัวร์นะคะว่าในคลินิกตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนกันบ้าง ฝั่งนี้นะคะก็คือเป็นล็อบบี้นะคะ
เอาไว้สำหรับคนไข้ที่ทำศัลยกรรม หรือว่ามีการทำหัตถการกับเราเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการนัดมา follow up หรือว่าติดตามอาการก็จะให้อยู่ในบริเวณนี้
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของการตัดไหม
ใช่ ก็จะเป็นที่ตัดไหมประมาณ
นะคะ
5 ห้องนะฮะเป็นห้องที่เราจะทำหัตถการหรือว่าอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นหลังจากการผ่าตัดแล้ว ให้บริการเพิ่มเติมต่างๆเนาะ
แล้วก็ขยับมาอีกนิดก็จะเป็นเข้ามาในโซนของการผ่าตัดนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็เป็น changing room นะคะ ก็จะเป็นห้องที่คนไข้อะเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ แล้วก็เดินมาที่บริเวณนี้นะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยก็จะเป็นที่พักคอยการผ่าตัดนะคะ
ระหว่างรอผ่าตัดก็จะได้นั่ง take view ตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามมาก
อย่างนี้ก็จะเป็นโซนของการผ่าตัดแล้วแหละ ตัวนี้จะเป็น
ตรงนี้จะมี nurse station นะครับวางไว้
nurse station นะคะ แล้วก็ฝั่ง
เพื่อที่จะคอยบริการเนาะ
อ่าฝั่งขวามือก็จะเป็นโซนของห้องผ่าตัดการผ่าตัดเขาเรียก
ใช่ครับก็จะมีทั้งหมด 8 ห้องครับ
ใช่
โซนนี้จะเป็นโซน sterile ละ คือโซนปลอดเชื้อแล้วนะฮะ พอเราเข้ามาในนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สะอาดมาก เราจะไม่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเข้ามาในบริเวณนี้รวมถึง แล้วก็มีการควบคุมการลดการติดเชื้อฆ่าเชื้ออะไรต่างๆ อยู่ตลอดเวลานะครับ ในบริเวณนี้ก็จะเป็นห้องผ่าตัดยาวทั้งหมด 8 ห้องต่อเนื่องกันนะครับ
มันลดปัญหาการแบบห้องไม่พอกันสักที ทางเดินจะเห็นว่ากว้างมากนะคะ ก็คือมาตรฐานของเราเนี่ยกว้างพอที่จะเข็นเตียงได้เลยเนาะ
ห้องผ่าตัดของเรานะครับ มันเป็นลดการก่อของเชื้อโรคอะ
ก็คือควบคุมการติดเชื้อแหละ แล้วก็จะมีพวก
ใช่
HEPA อะไรต่างๆด้วย
ใช่ก็คือแอร์ที่กรองเชื้อโรคไม่ให้เข้ามา
กรอง
จะให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ เป็นลิฟต์ส่วนตัวของเราเลย ก็คืออาคารเนี้ยชั้น 3 ทั้งหมดเนี่ยเป็นชั้นที่เราใช้ทั้งหมดวินเซนต์คลินิกเราเหมาทั้งฟลอร์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนไข้ขึ้นมาจาก
ลานจอดรถ
ลานจอดรถ เวลากดลิฟต์ชั้น 3 เนี่ยก็จะเป็นวินเซนต์คลินิกทั้งฟลอร์เลย ตอนนี้เป็นล็อบบี้หลักนะฮะ
อันนี้ทั้งหมดคือเป็นล็อบบี้หลักที่ต้อนรับลูกค้าใหม่
ก็จะมีเคาน์เตอร์ต้อนรับเคาน์เตอร์ reception
เคาน์เตอร์นี่ เอาเคาน์เตอร์ให้ยาวกันมาเลยนะคะ ยาวสุดลูกหูลูกตาไปเลยนะจ๊ะ
แล้วก็ที่นั่งพักคอยกว้างขวาง
เออชอบมากที่มันเป็นรูปตัวงูอ่ะ คือมันมีดูมีดีไซน์อะชอบเองนะ คนอื่นไม่ชอบไม่เป็นไรแต่เราชอบ เลิศไหมคาเฟ่
ใช่คาเฟ่หมอแพรนี่แหละทำเพื่อนางเลย อันเนี้ยไม่ได้มีความจำเป็นใดทั้งนั้น
เราทำ slow bar ก่อนทำเป็นกาแฟดิบอะกาแฟดิบ แล้วก็ดิบให้คนไข้ดิบ
บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณที่เป็นโซนโบท็อกฟิลเลอร์ร้อยไหมอะไรพวกนี้เนาะมีทั้งหมดประมาณ 10 เตียงได้
ก็ฉีดกับนวดหน้ากันให้เพียงพอค่ะ จะได้ไม่ต้องไปแออัดกันอีกแล้ว ไม่อยากให้รอนานก็เลยอยากให้แบบแบ่งโซนกันเลยดีกว่า ส่วนโซนตรงนี้คือห้องตรวจทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือยาวปึ้ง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 มาเนี่ยนะคะหมอนี่จะได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้คือแย่งแย่งห้องตรวจกันอยู่ แบบคนไข้คนนั้นมาคนไข้คนนี้มามันก็เลยแบบว่าเออรอนานอ่ะปัญหารอนานหมดไปอีกแล้ว ก็คือห้องตรวจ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 ตรวจกันไปเลยค่ะ หมดนี่ก็ อยากให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
หลังจากเมื่อกี้ที่ทีมงานให้ดูคลิปเปิดตัวของวินเซนต์คลินิกไปแล้วเป็นไงคะ รู้สึกไงบ้าง
ชอบค่ะ ไปแน่นอนเพราะว่าสวย feel คาเฟ่มาก
ดูใหญ่กว่าเดิม
นี
แล้วก็แบบดูหรูแบบมีสไตล์มากค่ะ
่
ถ้าไปได้ตอนนี้ก็จะไปค่ะ
อยากไปทำที่ใหม่เลย เพราะที่ใหม่มันกว้างมากแล้วมันสวยมาก